อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้เรา มาพบเจอกันอีกครั้งนึงนะครับในวิชาอัตตารีคเป็นวิชาซึ่งที่พูดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อิสลามอยากให้นักเรียนนะครับตั้งใจในการดูวิดีโอที่ครูทำการสอนทุกๆสัปดาห์ถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยนะครับ ไม่ดูวิดีโอนะครับที่ครูทำการสอนทุกๆสัปดาห์เนี่ยนักเรียนก็ไม่สามารถในการที่จะทำข้อสอบได้100%นั่นเองนะครับฝากให้นักเรียนมีความตั้งใจหน่อยนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับก่อนที่เราจะเข้าการเรียนการสอนนะครับให้เราอ่านดุอาเพื่อที่จะให้การเรียนการสอนของเรานั้นมีความสิริมงคลนะครับนักเรียนยกมือขอดุอาและอ่านดุอาตามครูเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนา มินคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีน อามีนยาร็อบบัลอาลามีน วันนี้เราจะเรียนนะครับ ไปบทที่5เลยนะครับนักเรียนครูเคยลืมเปลี่ยนนะครับวันนี้เราจะเรียนนะครับบทที่5นะครับ วันนี้ เราจะเรียนนะครับอยู่ในบทที่5นะครับหน้าที่16เรื่องการอพยพสู่อาบิสซิเนียครั้งที่2ที่เราทราบดีกันนะครับว่า มุสลิมเนี่ยจะต้องอพยพไปอาบิสซิเนียครั้งที่1นะครับนั่นก็คือนะครับโดนพวกกุเรชกุฟาร์เนี่ย ได้ ทำการทรมานและทำการทารุณนะครับท่านนบีนะครับมุฮัมมัดก็ได้สั่งให้บรรดาซอฮาบะห์ผู้ที่ศรัทธาเนี่ยนะครับ อพยพไปอาบิสซิเนียนะครับเมื่อก่อนนะครับชื่อว่าอาบิสซิเนียปัจจุบันก็คือประเทศเอธิโอเปียนะครับอยู่แถวแถบแอฟริกานั่นเองท่านนบีก็ได้สั่งนะครับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนะครับอพยพไปที่อาบิสซิเนียครั้งที่1ช่วงนั้นนะครับมีผู้อพยพนะครับโดยแบ่งเป็นชาย11คน และเป็นหญิง4คนนะครับและช่วงนั้นนะครับอาบิสซิเนียนะครับก็เป็นตลาด ค้าขายสินค้าของชาวอาหรับนั่นเอง วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับนะครับการอพยพสู่อาบิสซิเนียครั้งที่2ของมุสลิมหรือบรรดาซอฮาบะห์เรามาดูรายละเอียดเลยนะครับนักเรียนเขาบอกว่า1หลังจากมุสลิมอพยพไปสู่อาบิสซิเนียได้2เดือนผู้อพยพก็กลับยังมักกะฮ์ พวกกุเรช กุฟาร์ก็ยิ่งรู้สึกริษยาในความสำเร็จของอิสลามมากขึ้น จึงเริ่มทำการประหัตประหารพวกมุสลิมอย่างหนักยิ่งขึ้นอีก มุสลิมต้องหลบภัยไปอยู่ที่อาบิสซิเนียครั้งที่2นะครับ ตรงนี้ก็คือนะครับ ช่วงแรกเนี่ยมุสลิมอยู่ที่นครมักกะก่อนอยู่ไม่ได้นะครับช่วงนั้นโดนพวก กุฟาร์นะครับทารุณนะครับเลยท่านนบีก็ได้สั่งบรรดาซอฮาบะห์อพยพไปสู่อาบิสซิเนียครั้งที่หนึ่งโดยช่วงนั้นนะครับมีผู้ศรัทธาเป็นชาย11คนและผู้หญิงแค่4คน นะครับ ไปสู่อาบิสซิเนียที่หนึ่งแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับมุสลิมได้อยู่อาบิสซิเนียได้ประมาณ2เดือนนะครับมุสลิมก็อพยพกลับสู่มักกะ ครั้งที่2นะครับ สู่มักกะครั้งที่2เนี่ยนะครับ อยู่ไม่ได้อีกพวกกุเรชกุฟาร์เนี่ยนะครับ เริ่มในการที่จะประหัตประหารนะครับรังแกมุสลิมอีกนะครับจนว่ามุสลิมเนี่ยต้องนะครับกลับไปสู่อาบิสซิเนียครั้งที่2นั่นเอง นะครับ เรามาดูนะครับ ข้อที่2การอพยพสู่อาบิสซิเนียครั้งที่2เนี่ยนะครับมีผู้ศรัทธาเริ่มเยอะเลยนะครับนักเรียนมีผู้ชาย100คนและมีผู้หญิง18คนนั่นเอง นะครับจำไว้นะครับการอพยพสู่อาบิสซิเนียครั้งที่2เนี่ยนะครับมีผู้ศรัทธามุสลิมเนี่ยจำผู้ชาย101คนผู้หญิง18คนนะครับเพิ่มจากจำนวนที่อพยพไปสู่อาบิสซิเนียครั้งที่1นั่นเองครูมีลูกศรให้นะครับว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับผู้ศรัทธาเนี่ยอยู่นครมักกะก่อน นะครับอยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับนักเรียนนะครับโดนพวกกุเรชกุฟาร์ทารุณนะครับนบีก็สั่งให้บรรดาซอฮาบะห์หรือว่าผู้ศรัทธาเนี่ยอพยพไปสู่อาบิสซิเนียครั้งที่1นะครับการอพยพสู่อาบิสซิเนียครั้งที่1เนี่ยนะครับช่วงนั้นมีชายประมาณ11คนและเป็นหญิงแค่4คน หลังจากนั้นนะครับบรรดาผู้ศรัทธานะครับได้อยู่อาบิสซิเนียแค่2เดือนนะครับก็กลับไปสู่มักกะต่อ เวลากลับไปสู่มักกะและอยู่ไม่ได้อีกนะครับพวก มุชริกีนเนี่ยนะครับรู้สึกริษยาอิจฉาในความสำเร็จของอิสลามเนี่ยอิสลามมากขึ้นมากขึ้นจนทำให้พวกกุเรชกุฟาร์เนี่ยนะครับ อิจฉาจนกระทั่งว่าจะต้องนะครับกลั่นแกล้งมุสลิมอีกครั้งหนึ่งนะครับจนกระทั่งว่ามุสลิมนะครับจะต้องอพยพไปสู่อาบิสซิเนียครั้งที่2นะครับโดยมีนะครับ ผู้อพยพอาบิสซิเนียครั้งที่2ปีผู้ชาย100คนและผู้หญิง18คนนะครับนี่ครูทำลูกศรเลยนะครับว่าจุดแรกเนี่ยมุสลิมอยู่มักกะก่อนอยู่ไม่ได้นบีสั่งให้อพยพ นะครับไปสู่อาบิสซิเนียครั้งที่1ช่วงนั้นก็มีเป็นชายแค่11คนและหญิง4คนแล้วก็นะครับอยู่อาบิสซิเนียได้2เดือนนะครับอยู่ไม่ได้อีก นะครับ อยู่อาบิสซิเนียนะครับได้ประมาณ2เดือนนะครับมุสลิมก็นะครับอพยพกลับไปสู่มักกะต่อ อยู่มักกะนะครับไม่ได้อีกพวกกุเรชกุฟาร์เนี่ยนะครับอิจฉาความสำเร็จพวกอิสลามยิ่งมากขึ้นนะครับโดนประหัตประหารบ้างโดนรังแกบ้างนะครับอยู่ไม่ได้นะครับมุสลิมนะครับก็ต้องอพยพไปสู่อาบิสซิเนียครั้งที่2นั่นเองนะครับอันนี้จะไม่ดีนะครับการอพยพสู่อาบิสซิเนียครั้งที่2เรามาดูรายละเอียดต่อไป เขาบอกว่า นะครับ ในปีที่6นะครับยังอยู่ในบทที่5นะครับในปีที่6แห่งการเผยแพร่ศาสนาของท่านนบีเนี่ยมีท่านอุมัรที่รู้จักกันก็คือเป็น คอลิฟะห์คนที่2นะครับต่อจากอบูบักรนะครับมาเข้ารับอิสลามจำไว้นะอุมัรอิบนุคอตบอบเข้ารับอิสลามในปีที่6และฮัมซะห์นะครับซึ่งที่เป็นลุงของท่านนบีก็เข้ารับอิสลามในปีที่6เหมือนกันนะครับจำเหตุการณ์ให้ดีนะครับว่าปีที่6ใครเข้ารับอิสลามบ้าง 5 ในปีที่6เองท่านนบีได้อพยพไปยังเมืองตออีฟได้เผยแพร่ศาสนา นะครับในปีที่6นี้เองนะครับที่ท่านนบีนั้นได้ เดินทางไปยังตอนใต้นะครับไปที่นะครับเมืองตออีฟนบีได้ทำการเผยแพร่ศาสนานะครับแต่ชาวเมืองตออีฟเนี่ยนะครับ ท่านนบีเรียกร้องแล้วเรียกร้องอีกนะครับ ก็ไม่เชื่อฟังท่านนบีนะครับ ไม่หนำซ้ำนะครับขับไล่ท่านนบีเนี่ยออกจาก เมืองตออิฟและก็เอาก้อนหินเนี่ยขว้างปาท่านนบีนะครับด้วยก้อนหินจนกระทั่งว่าตัวของท่านนบีเนี่ยนะครับ ชุกชมไปด้วยกับเลือดนะครับของท่านนบีเนี่ยเลือดเต็มเลยอาบเต็มเลยนะครับเพราะชาวเมืองตออิฟเนี่ยนะครับได้ขว้างก้อนหินให้แก่ท่านนบีจนกระทั่งว่าแรงงาน นักแรงงานบางท่านบอกว่า โดนขว้างเนี่ย ขาของท่านนบีบวมเลยนะครับนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ท่านนบีนั้นได้เผยแพร่ศาสนาอิสลามในปีที่6เกิดเหตุการณ์ก็คือมีอุมัรและฮัมซะห์เข้ารับอิสลามในปีที่6นี้เองที่ท่านนบีอพยพไปยังเมืองตออีฟนบีได้เผยแพร่ศาสนาแต่ท่านนบีก็เผยแพร่ศาสนานะครับในสภาพซึ่งที่บอบช้ำนะครับชาวเมืองตออีฟเนี่ยได้เอาก้อนหินขว้างท่านนบีจนกระทั่งว่าศีรษะของท่านนบีเนี่ยนะครับแตกเลยนะครับและตัวท่านนบีเนี่ยนะครับมีแต่เลือดนะครับเขาบอกว่าขาท่านนบีนี่บวมด้วยนะครับนี่ก็คือเนื้อหาในวิชาการในวิชาตารีคนั่นเองวันนี้เราได้เรียนนะครับ1เกี่ยวกับ พวกมุสลิมเนี่ยได้อพยพไปสู่อาบิสซิเนียครั้งที่2นะครับเรื่องที่2เราได้เรียนก็คือในปีที่6ใครเข้ารับอิสลามบ้างและในปีที่6เองท่านนบีได้อพยพไปยังเมืองตออิฟนะครับอยากให้นักเรียนนะครับสนใจ ในสิ่งที่ครูได้อธิบายในวิดีโอเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่นักเรียนเนี่ยนะครับจะต้อง สามารถนำไปบอกคนอื่นได้ นะครับสามารถนะครับนำไป บอกคนอื่นและนำไป สอบนะครับในเกี่ยวกับแบบทดสอบครูได้นะครับแต่ถ้าเกิดนักเรียนไปดูวิดีโอครูเลยเนี่ยนะครับบางทีสิ่งที่ครูอธิบายเนี่ยเป็นข้อสอบเนี่ยก็ไม่สามารถ ทำข้อสอบนะครับ สิ่งที่ครูได้ส่งแบบทดสอบให้นักเรียนนั่นเองนักเรียนก็ทำไม่ได้ก็ครูฝากนะครับนักเรียนให้ตั้งใจในการเรียนหนังสือทุกๆวิชา จบ นะครับทุกๆสัปดาห์นะครับให้เรียนอ่านดูอาเพื่อที่จะป้องกันโรคระบาดนะครับ นักเรียนนะครับยกมือขอดูอานะครับได้อ่านดูอาตามครูเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมะอินนี อะอูซุบิกะ มินัลบะรอซี วันจุนูนี วันจุซามี วะมินซัยยิลอัสกอมี อามีนยาร็อบบัลอาลามีน ก่อนจบนะครับมีเพลงซีดเพลงบิลาดูนาไทยแลนด์ประเทศของพวกเราคือประเทศไทยให้เรียน ลองฟังดูนะครับช่วยกันร้องเลยครับ بلادنا بلادنا تايلاند أو سيام سابقا هي أرضنا هي أرضنا جميعا ومسقط رؤوسنا آباؤنا وأجدادنا تساكنوا فيها من زمان بالحب والوداد والسلام والأمان นะครับครูก็ขอจบนะครับวิชาตารีคเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อิสลามไว้เท่านี้นะครับไปเจอกันในสัปดาห์หน้าใหม่นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์